ยินดีด้วยดาราสาวถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแล้ว ขอแสดงความยินดีกับดาราสาวอย่างโบวี่ อัฐมา ที่ล่าสุดถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดหวานชื่น หลังคบหากันมาเป็นระยะเวลา สาม ปี ซึ่งเพื่อนๆของโบวี่ก็โพสต์ภาพนาที say yes แบบสุดซึ้ง เช่นดาราสาวมะลิโคตที่บอกผ่านแคปชั่นว่าพี่สาวขายออกแล้ว แอดโบวี่ อัฐมา คนแรกเลยของบ้านเรา หนูดีใจมากๆสำหรับพี่และพี่ปู ดูแลกันรักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ในขณะที่จิ๊บปกฉัตรบอกว่ายินดีด้วยมากๆเลยนะ เพื่อนไปก่อนคนแรกของบ้าน บี เอ็ม Group เลย ซึ่งยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ